สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ผมอยู่ที่รถเกี่ยว ไทยเจริญการช่าง นะครับผมก็ อยู่ในงาน นมัสการพระธาตุนาดูนครับผมนะอยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามครับผมนะตอนนี้ก็ ไทยเจริญการช่างนี่ก็ มีรถตีดินมาด้วยนะครับผมนะแล้วก็รถเกี่ยวแล้วก็รถเกี่ยวข้าวโพดมาสามคันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงระบบ ปฏิบัติการของเขานะครับผมแต่ละคันว่าสเปคเป็นอย่างไร มีจุดเด่นตรงไหนแล้วก็ราคา นะครับว่าตอนนี้นี่ราคาณปัจจุบันราคาเท่าไหร่นะครับผม อ่ะตอนนี้ผมอยู่กับพี่เก่ง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
อ่าพี่เก่งคนหล่อนะครับผมนะ
<laughs> ปากหวานอีกแล้วครับผม
พี่เก่ง ก็ดูแล
ครับครับผมจะดูแลเรื่องอ่าการตลาด
การตลาด
การขายจะดูแลตรงนี้เป็นหลัก
ของรถ เกี่ยวข้าวไทยเจริญเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าคันนี้บริหารงานโดย
อ่าเสี่ยเข่งครับหรือป่าเข่ง
ป่าเข่งนะครับผมนะ
ครับ ครับผม
อ่าสำนักงานอยู่ที่ไหนพี่
อ่าอยู่ที่อ่ายี่สิบสี่หมู่แปดตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
อ๋อ
นะครับ
เอา
อ่าที่ตั้ง
ก็ มากี่กี่วันแล้วพี่
อ่าคืนนี้ก็คืนที่แปด
คืนที่แปด
แต่จริงๆผมมาตั้งแต่วันที่สิบสี่
อ๋อ
พอดีออกจากงานชมรมพิจิตรก็ดิ่งมานี่เลย
ครับ ครับก็
ครับ
อยู่นี่ก็อีกสองวัน
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมสุดท้าย
ครับพรุ่งนี้คืนสุดท้ายแล้ว
นะครับ
ครับ
พี่เก่ง อ่าไทยไทยเจริญการช่างเนาะ
ครับผม
กี่ปีแล้วพี่ อู่นี้
เอ่อที่ก่อตั้งมาก็เกือบจะสี่สิบปีแล้วครับ
อืมเรียกว่าเป็นรุ่นรุ่นแบบ
อ่าที่
รุ่นบุกเบิกเลยมั้งนะ
อ่ารุ่นบุกเบิกตอนนี้ถ้าถ้าถามก็คือเราคือรุ่นบุกเบิก
อ๋อ
ครับของวงการรถเกี่ยว
อ่า
ครับผม
ครับ นะครับ
ครับ
โอ้
อืม
ก็หลายปีนะประสบการณ์นี่ก็โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ อ่าพอพอสมควร
<laughs> เอาพอสมควรแล้วครับผมนะ
ครับ
มาณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมไทยเจริญก็ได้มีการ
<laughs> ครับ ก็ เราจะมีการพัฒนา
พัฒนา
อ่าจากเดิมอีกเล็กน้อยเพราะว่ารถเกี่ยวตอนเนี้ย อ่ามันแทบจะ smooth กันแล้วมันก็จะมีการพัฒนา
อ่า ครับ
หนึ่งเรื่องอ่าการดูแลและเข้าถึงได้ง่าย
ครับ ครับ
สองเรื่องความสวยงาม
อ๋อ
เป็นหลัก
ครับผม
อย่างปีนี้เราก็เปลี่ยนโฉมเรื่องหน้ากาก
หน้ากากโฉมใหม่
อ่าโฉมใหม่ถ้าลูกค้าเห็นก็จะอ่าจะดุดันขึ้น
โอ้ ดุดันขึ้นจริงๆ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับทุกคนหน้ากากฮะ
แล้ว ครับ
ไฟก็เป็น
อ่า
โฉมใหม่มานะ
เป็น ใช่ครับเป็นไฟโฉมใหม่
อ๋อ
ครับไฟไฟนะไฟโฉมใหม่หน้ากากโฉมใหม่
ระบบสว่างนี่ก็เป็นไฟ แอล อี ดี
ใช่ครับ
รอบคันนะครับผมนะ
ครับผม
อ่ะไล่มาตั้งแต่ปากเกี่ยวพี่
อ่าปากเกี่ยวเราจะกว้างสามเมตร ครับอันนี้จะเป็นรุ่น
อืม
ที สามร้อย
รุ่นที่สามร้อย
อ่าเราเรียกว่ารุ่นใหญ่ของเรา
ใหญ่สุดเลย
นะครับ ใช่ครับตัวนี้ก็ก็คือตู้นวด หก หก หกฟุตสี่
หกฟุตสี่ครับ
อ่าอุ้มสามตัน
อ๋อ
ครับตัวนี้ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของเราก็คือ ที สองร้อย
ครับ
ซี สองห้าศูนย์
ครับ
ตัวนั้นก็จะตู้ห้าฟุตแปด
ครับ
อ่าอุ้มสองตันครึ่ง
อุ้มสองตันครึ่ง
นะครับก็จะย่อลงมานิดนึง
ก็รุ่นเล็ก
ให้เหมาะกับพื้นที่ทางอีสาน แต่ในนี้ทางอีสานส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเล่นรถใหญ่กันแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าพื้นที่มันเริ่มขยับขยายขึ้น
ครับ
อ่าครับผม
อืม
แต่นี้เดี๋ยวพาพาไปดูขุมกำลังด้านหลังดีกว่า
ทีนี้ อ่าเดี๋ยวพามาดูครับผม
ครับผมอ่าอย่างตัวใหญ่ก็ roller จะ roller ล่างจะเป็นสิบเอ็ดลูก
อ๋อนี่ช่วงล่างครับ
อ่าโซ่สี่สิบแปดข้อ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่น ที สองห้าศูนย์รุ่นเล็กเราก็ roller สิบลูกโซ่สี่สิบแปดข้อ
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นความต่าง
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อืม
ที่เหลือจะเท่ากับตัวใหญ่หมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็เท่ากัน
อ่าเป็นอ่า เจ ไฟ
ครับ
นะครับอ่าปั๊มเป็นไดกินเบอร์ยี่สิบสามเหมือนกัน
อ่าครับผม
ครับแล้วก็จะมาต่างเรื่องตัวเดินนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยเราจะมีให้เลือกก็คือ
ครับ
อ่าตัวเดินเก่านอกญี่ปุ่น
อ่า
สิบสอง
อ๋อ
เอช ที หรือจะเป็น พี ซี สองร้อย
อืม
หรือถ้าลูกค้าจะใส่ตัวเดินใหม่แมงป่องก็ได้
สามารถ
อ่าถ้าใส่ตัวเดินแมงป่องก็จะ
สั่งได้
save เรื่องค่าใช้จ่ายลงไป ครับลดต้นทุนลงไปได้อีกหน่อย
อ๋อ ครับ
นะครับส่วนตัวนี้ก็ เป็นรถลูกค้านะครับก็คือเราใส่โบคู่ นะครับมันก็จะเพิ่มกำลังมาเป็นสามร้อยแรง นะครับ
ไทยเจริญนี่โบคู่กี่คันแล้วพี่
เยอะมาก
ตก
เพราะว่าเพราะว่าโดยโดยโดยกระแสตอนนี้ครับ
อืม
ซึ่งมันไปตอบโจทย์ให้กลุ่มคนเล่นรถ
ครับ
ที่ที่เราสอบถามมาจากคนเล่นรถจริงๆก็คือหนึ่งมันทำให้พละกำลังเครื่องมันทรงตัว
อ๋อ
พอกำลังเครื่องมันทรงตัวเนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันก็ลดลง
ลดลงครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วที่ถามคนใช้งานจริงเขาบอกเกือบเกือบไร่ละครึ่งลิตร ซึ่งถามว่ามันดูเหมือนน้อยแต่ถ้ารวมไร่แล้วมันเยอะ
ช่วยได้เยอะนะ อ่า ใช่ใช่
มันก็เลยกลายเป็น ความนิยม
ความนิยมเนาะ
แต่ถ้าลูกค้าจะใส่ก็ต้อง
เพิ่ม
เป็น option เพิ่ม กับตรงนี้สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้
อ๋อครับผม อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเกียร์ไฟไหมพี่
เจ ไฟ ครับ
เครื่องใหญ่
ข้อสังเกตของ เจ ไฟ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือปั๊มโซล่าใหญ่
ปั๊มใหญ่นะ
ใช่ใช่เขาอยู่ในตระกูล
อ่า
เจ โอ แปดสี่
ครับ
ครับผมตรงนี้
ส่วนปั๊มตัวเดินพี่
อ่าเป็นของไดกินครับหรือเขาเรียกปั๊ม พี วี กัน
อ๋อ
ที่เนี้ยจะนิยมใส่กันในอู่ต่างๆ
ของไทยเจริญนี่ใช้ปั๊มปั๊มใหม่ปั๊มใหม่เลยเนาะ
ปั๊มใหม่ครับ ใช่ครับปั๊มใหม่ครับ
อื มอ่า เออพี่ขอขอสอบถามหน่อย
ครับ
ในค่ายของของไทยเจริญเนี่ยมีมีรับประกันไหมอย่างพวกเครื่องยนต์ปั๊ม
การรับประกันเนี่ย
อืม
ลูกค้ามักจะถามว่ารับประกันยังไง
ครับ
คือผมอาจจะรับประกันช่วงแรกของการใช้งานเหมือนลูกค้ารับรถไปลงนาปีอย่างเงี้ย
ครับ
หรือลงนาปัง
ครับ
ความสัมพันธ์ของรถเกี่ยวเนี่ยสิ่งที่ลูกค้ากลัวหนึ่งเครื่องยนต์จะพังไหม
ครับ
ปั๊มจะพังไหมเพราะพวกนี้ค่าใช้จ่ายมันสูง
อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเครื่องยนต์มันได้รันช่วงแรกของการใช้งานถ้ามันมีปัญหามันจะแสดงอาการตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะช่วงแรกเรารับประกันพูดง่ายๆคือ ดูแลทั้งคัน
โอ
เอางี้ดีกว่า
้ ดูแลทั้งคันเลยนะ
ใช่ครับ เราจะไม่พูดว่าเรารับประกันในนี่ปีปีหนึ่งไอ้นู่นเดือนหนึ่งอย่างบางคนเนี่ย
อ่า อืม
ทางภาคอีสานเนี่ยออกไปเกี่ยวนาปีเกี่ยวครั้งเดียว
ครับ
กว่าจะกลับมาเกี่ยวอีกทีก็ครบปีแล้ว
อ่า
บางที่บอกรับประกันปีหนึ่งหมดแล้ว
ครับหมดแล้ว
พอมาลงนาปีคราวหน้าก็จบแล้ว ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ <laughs> อันนี้รับประกัน
ใช่ครับ
ดูแลกันไปยาวๆ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ส่วนเรื่องการดูแลเรื่องคำปรึกษาเนี่ย
ครับ
เรายินดีให้กับลูกค้าทุกๆท่าน
อ๋อครับครับ
คืออยู่กับเราเนี่ยเราผมดูแลจนกว่าลูกค้าจะเลิกใช้รถอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันง่ายครับมีอะไรคุยกันทางไลน์
ครับใช่
บางอย่างเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวพี่ถอดอย่างนี้นะซ่อมอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
มันคุยกันได้
สามารถเปิดกล้องคุยก็ได้
เครื่องผมเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีปิด
โทรศัพท์นี่นะ
ครับลูกค้าเคยลองเทสมาแล้วตีสองโทรหาผม
อ๋อ
<laughs> คือคือเราเข้าใจครับช่วงนาปีมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ
ครับ
เพราะนั้นนะถ้าเขามีปัญหาเขาอยากแก้ไขตอนนั้นเลย
อ๋อ
เพราะนั้นนะผมจะเป็นคนที่ว่าอ่า active ไปเรื่องนี้
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดู เทอร์โบคู่แล้วเนาะ
ครับผมครับ
เครื่องยนต์แล้วก็
อ่าตอนนี้ก็จะมาดูระบบสายพาน
ท้ายเครื่องเนาะ
อ่าท้ายเครื่องตอนนี้เราจะดูโล่งกว่ารุ่นเก่า
ครับ
นะครับปกติตรงนี้มันจะแน่นไปหมด
อ๋อ
นะครับเราขยับไปไว้ด้านใน เพื่อให้การเข้าถึงมันง่ายขึ้น
อ๋อขยับอะไรบ้างพี่
อ่าขยับตัวโครงสร้างด้านนี้ครับจากหม้อกรองอะไรจะอยู่ด้านนี้ เราขยับขึ้นไปไว้ด้านบน
อ๋อ อ๋อเอากรอง
ใช่
อยู่ด้านบนเนาะ
ใช่เพื่อตัวเนี้ย มันจะได้ง่ายกับการเข้าถึงแล้วก็ตัวเพลาลอยตัวนี้นะครับ
ดูแลง่ายใช่ใช่
ก็คือแต่ก่อนเราจะไว้ด้านใน
ครับ
เวลาเราจะเปลี่ยน สายพานตู้ค่อนข้างลำบากแต่เนี้ยเราก็คือขยับลูกปืนมาไว้ด้านในให้ผู้เล่นเราสามารถถอดสายพานตู้เข้าไปด้านในได้เลย
อ่า เป็นเพลาลอย
ใช่ครับเพื่อความสะดวก
โอ้
ครับ
อ๋อนี่นี่นี่ย้ายพวก อ่ากรองอะไรไว้ด้านในดีอย่าง
ใช่ครับแต่ก่อนจะอยู่บริเวณนี้
เวลาแกะอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นโดนสายพานเนาะ
ใช่ มันง่ายครับ
อืมแล้วท้ายเครื่องพี่ใช้ยอยอะไรเนี่ย
เพื่อความสะดวก อ่าตัวนี้เขาเรียกยอยางครับ
อ๋อยอยาง
อ่าที่เราอ่าเปลี่ยนมาใช้ยอยางเพราะว่า อ่ายอยยอยเก่านอกตัวนี้หายาก
ครับ
แล้วตัวนี้ยอยางมันมีข้อดีคือมันทำงานนิ่งเงียบ
อ๋ออ๋อนิ่งนิ่งกว่านะ
อ่าไม่ค่อยมีเสียงรบกวน
อ๋อการการสั่นมันก็น้อยลงไหมอ๋อ
น้อยลง ครับ จริงๆแล้วเขาใส่กันมานานแล้ว
ใช่ใช่
แต่เราไม่ค่อยได้เห็น
อ๋อแล้วไทยเจริญโดยมากใช้ยอยางเยอะไหมพี่
ครับ อ่าณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เราใส่ยอยางหมด
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วการดูแลรักษาอะไรพี่
การดูแลรักษาคือพวกนี้มันจะหมดอายุงานเนี่ยก็คือตัวยางตัวนี้
อืม
แต่ก็สี่ห้าปีครับ
ครับ
พอมันสึกเราก็เปลี่ยนเฉพาะลูกยาง
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับลูกปืนนี่ใช้ยังไงพี่พวกมูเล่อะไร
อ่าตัวเนี้ยลูกปืนตัวเนี้ยเขาเรียกลูกปืนสลีป
ครับ
เอ็น ที เอ็นเวลาถอดอ่ะมันคือสามารถ
อืม
ไม่เราไม่ต้องไปอัดคือปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ตีหน่อยมันก็หลุดแล้ว
อื
มันก็จะง่ายต่อการถอดเปลี่ยน
ม ตัวนี้นะ
ใช่ครับเขาเรียกลูกปืนสลีป
โอ้ ครับผม
จะใส่ท้ายเครื่องกับ อ่าวินตู้
ครับ อืมอ่ะ
สองจุด
ส่วนระบบปล่อยข้าวเป็นยังไง
อ่าส่วนระบบปล่อยข้าวตัวนี้ก็คือเราเป็น ระบบสวิงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ร้อยแปดสิบแล้วนะ
ก็คือสวิงกลับหลังได้เลย เพราะว่าเพื่อความสะดวกนะครับ
อ๋อ ครับ
สมัยก่อนเราจะสวิงแค่เก้าสิบองศา
อ่า
เพื่อบางพื้นที่เนี่ยมันจำกัด
ครับให้ทุกคันเลยพี่
ให้ทุกคันครับ
อืมไม่มีว่าสั่ง option เพิ่มอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ครับ option นี้คือ option มาตรฐาน
อืม
คือลูกค้าสั่งก็คือได้ option นี้เลย
โอ้
ครับเราทำให้อย่างนี้เลย
ดีมากเลย ครับผม
ครับ
อ่ะมาดูต่อ
ครับผม อ่า
โครงสร้างพี่เป็นยังไง
อ่าโครงสร้างในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยโครงสร้างโดยรวมจะเป็นเลสเกือบหมดแล้ว
เลทหมดเลยเนาะ
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กยังคงเป็นเหล็กอยู่
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูง
แล้วก็ ครับ
นะครับ
อืม
เหมือนเราให้ option ตัวใหญ่ให้เต็มเลย
อืม
ครับส่วนกระบอกโช้คก็จะย้ายจากด้านล่างมาไว้ด้านบน
ก็ถือว่าดี อ๋อย้ายแล้ว
ครับพอลูกอ่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับลูกค้าครับ
ย้ายแล้วเนาะ อืม ครับ
คือการสึกหรอของแกนกระบอกมันก็จะน้อยลงเพราะว่าไม่ไปเสียดสีกับต้น
อืม
ต้นข้าว
อ๋ออ๋อต้นข้าวใช่ใช่
หรือขี้โคลนขี้โคลนเข้าไปอัด
ครับ
เนี่ยก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกระบอกโช้ค
ครับ ช่วงล่างนี่ค่อนข้างสูงไหมพี่
อ่าเรายกสูงครับ
ยกสูง
เรายกช่วงล่างสูงยกโครงตู้สูงเพราะนั้นรถเราจะดูสูง
อ๋อ ครับ
ครับจะดูสูงกว่าค่ายอื่น
อืม
ครับเพื่อความโล่งสะดวก
ครับ
นะครับ
ตัวนี้มีระบบลมไหม
อ่ามีระบบยิงลมครับตัวนี้
มีอะไรบ้างพี่
เป็นระบบอ่ายิงลมปาก
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
อ๋อก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว
เพราะเพราะตู้เราไม่ค่อยได้ปลดอยู่แล้วส่วนใหญ่ปากเราจะสุดงานแล้วเราปลด
อืมใช่
เพราะนั้นเราก็จะยิงเฉพาะปาก
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มยกหน้า
อืม ครับ
ส่งกำลังยกหน้าแล้วก็ปั๊มท่อเป็นของยูชิดะครับ
ปั๊มใหญ่นะพี่นะเป็นปั๊มของอะไรเนี่ย
ครับเก่านอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อืม
ครับ
แล้วมีกรองปั๊มด้วยนะเนี่ย
อ่าตอนนั้นจะเป็นกองตัวนี้จะมีหน้าที่กรองอ่าตัวยกหน้ากับอ่าท่อ
ครับ อ่า
ส่วนกองสองลูกนั้นจะเป็นตัวขับเคลื่อน ครับจะแยกเป็นสองระบบ
อ๋อ ก็ดีก็ดี
ครับ
กรอง น้ำมันเอ่อไฮดรอลิกจะได้สะอาดนะครับผม
ครับ ครับผม
อ่า อันนี้เรานำ
อ่าตัวนี้เราใส่ล้อนำสิบแปดครับแต่ถ้าลูกค้าคิดว่านาที่บ้านเราหล่มมากๆก็สามารถขยับขยายเป็นล้อนำยี่สิบได้
เป็นของอะไร สิบแปดเนาะ อ่า ได้เนาะ
ครับอยู่ที่
อ๋อ
option ลูกค้าเพิ่มเติมส่วนช่วงล่างเราเป็นระบบอ่าขึ้นรูปเอง
ครับ ครับไทยเจริญนี่โซ่ roller นี่จะใช้ของแบรนด์ไหนฮะ
อ่าตอนนี้ roller ผมใช้แมงป่องครับปัจจุบันโซ่แมงป่องเราก็มี
ครับ
เราก็จะมีโซ่แมงป่องกับโซ่ ไอ ที อาร์
ที่ที่ใช้อยู่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าราคามันจะหกหมื่น
อ๋อ
up เราค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ครับ
option ถือว่าจัดเต็มครับผมนะรุ่นนี้
ครับครับตัวใหญ่เราจัดเต็มครับ
<laughs>
ครับ
อ่ะโอ้
อืม
พิเศษ
ครับ
ที่นั่งครับพี่
อ่าอันนี้
<laughs> เป็นของอะไรนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเบาะเบาะเราใส่เราใส่โชว์ วัยรุ่นชอบแต่ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้
อ๋อ จัดให้
ครับผม
อ่าอันนี้อยู่ในราคาเท่าไหร่พี่ถ้าได้เบาะนี้
อ่าอันนี้ราคาผมว่าเข้ามาคุยกันที่อู่
<laughs> อ๋อได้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 
อ่าเพราะว่าราคามันหลายๆอู่ก็แตกต่างกัน ครับก็ผมว่ามีอะไรโทรโทรเข้ามากิ้งกลางคุยกัน
อ๋อครับผม ครับ
อ่าบางอย่างมันเรายดลดหย่อนได้ราคาไม่คงที่
อันนี้คือ อ่าใช่ใช่
เอางี้ดีกว่า
นะ เอ่อณปัจจุบันนี้รถเกี่ยวข้าว อย่างไทยเจริญนี่ เอ่อปัจจุบันนี้เขามีเอกสารเล่มไหมพี่อินวอย
มีครับเหมือนเล่มรถครับเพราะแล้วถ้าถ้าพี่มาดูตรงนี้มันจะมี
เออ
nameplate อ่า nameplate ตัวเนี้ยมันก็จะบอกวันเดือนปีที่ออกแล้วก็หมายเลขเครื่อง
อ๋อนี่นะ
ครับมันก็จะไปอิงกับเล่มเหมือนเล่มรถเลยครับ
อ๋อคันนี้คือยังไม่ได้ยิงโค้ด
ยังไม่ได้ยิงโค้ดครับ
อ๋อ
ครับยังไม่ได้ยิงโค้ด
ครับแล้วมีเจ้าของยังคันนี้
อ่ามีแล้วครับ
มีแล้วแต่ยังไม่ยิงโค้ด
แต่เรายังไม่ได้ยิงโค้ดเราจะยิงโค้ดวันที่เราจะออกรถให้ลูกค้า
อ่า คือการมีเอกสารเล่มมันดีอย่างเนาะ
อ่าเป็นข้อดีครับเราซื้อขายเปลี่ยนมือเนี่ยมันสะดวกสองบางไฟแนนซ์ตอนนี้เขารับ
ใช่ ครับใช่
แต่อายุรถต้องไม่เกินเจ็ดปี
ใช่ธกสน่ะต้องเรียกหานะฮะ
ใช่ครับเพราะนั้นรถเราลูกค้าซื้อผ่านธกส
ณปัจจุบันนี้ต้องมีนะพี่
ต้องมีครับเราขายเข้าธกสเยอะ
ซื้อรถเกี่ยวเนี่ยต้องถามนะมีเล่มไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
เพราะลูกค้าตอนนี้ก็ซื้อผ่านธกสกันเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
นั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องดีพี่เนาะเรื่องดีมากนะครับผมนะ
ครับ คือเราต้องอำนวยความสะดวก
ครับ
ให้กับผู้บริโภค
อ่า
ครับ
เบ็ดเสร็จก็
ครับ
ราคาตัวนี้อยู่ที่
ครับอ่าครับผม
เบ็ดเสร็จราคาคันนี้อยู่ที่
อ่าราคาตัวรถเลยตัวนี้อ่าราคาเต็มอ่ะจะอยู่ที่อ่าสองล้านห้าแสนสามหมื่น
ใช่ใช่ใช่ สองล้านห้าแสน
ส่วนอ่าออปชั่นมันมีเพิ่มเพิ่มเติมลดหย่อนได้เพราะนั้นราคาจะไม่นิ่ง
สามหมื่น ครับ อ๋อ
แล้วก็ลูกค้าซื้อเงินสดเรามีส่วนลดให้
ครับ ก็คือราคามันก็บางทีก็มีโปรช่วงจัดโปรอะไรก็มีส่วนลดขึ้นราคาขึ้นลงนะผมนะ
ใช่ ใช่ใช่มีส่วนลด ลูกค้าซื้อเงินสดอ่ะเรามีส่วนลดให้ตลอด
ครับแต่ก็อยู่ประมาณสองล้าน
อยู่ประมาณนี้
สองล้านกว่า
ครับประมาณนี้
อ๋ออันนี้คือปากเกี่ยวข้าว
ครับ ใช่ครับ
แล้วปากเกี่ยวข้าวโพดมีอีกคัน
มีครับอยู่ด้านนู้นครับ
มาเดี๋ยว อาคันนี้คือ
อ่า ตัวนี้ก็คือตัวใหญ่เหมือนกัน
สเปคเท่ากันไหม
ก็คือตัวตัวใหญ่เท่ากับตัวนี้ตัวเล็กผมไม่ได้มา ก็คือต่างกันแค่
อ๋อ
option ที่ใส่ก็คือตัวนี้ใส่เป็นปากข้าวโพดมา
ครับ
จริงๆมันก็คือ ปากข้าวโพดตัวนี้ก็คือมันถอดปากได้
อ๋อครับ
พอเราจะกลับมาเกี่ยวข้าวเราก็ใส่ปากเกี่ยวข้าว
อ๋อ
แล้วก็อ่าเปลี่ยนที่รอบ
ครับ
ที่รอบบนอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวมาดูปากข้าวโพดนะเขาจะเปลี่ยนมีการแปลงตรงไหนบ้างพี่
ครับ กับ ปากข้าวโพดก็คือเวลาเราเปลี่ยนถอดก็คือถอดตัวนี้ ถอดน็อตจับก็คือเปลี่ยนยกปากไปเลย
อืมแต่ผมแปลกแต่ตัวนี้เป็นโซ่อะพี่
อ่าที่มันต้องเป็นโซ่ครับเพราะว่าอ่าแรงฉุดมันค่อนข้างเยอะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนก็ปากข้าวโพดเนี่ยต้องเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนเป็นโซ่ครับ
ต้องเป็นโซ่จากสายพานใช่ไหม
ใช่ ใช่อ่าบริเวณเนี้ย มันจะฉุดด้วยโซ่อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับมันฉุดมาปุ๊บตอนเนี้ย ที่เราทำระบบเกี่ยวข้าวระบบสายพานจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
นะครับอ่าเราทำสำรองมาให้อยู่แล้ว
อืม
ครับเวลาจะเกี่ยวข้าวก็ใส่สายพานใช่ปกติ
อ๋อใส่ฝั่งนี้ ครับ
ครับ
แต่แต่ถ้าเราจะ เอาเกี่ยวข้าวด้วยข้าวโพดด้วยเราต้องสั่ง option เสริมไหมใช่ไหม
ใช่ครับเราเราเราแจ้งมาเลยว่าอ่าเราต้องการ
ใช่ไหม จะเอาไปเกี่ยวเขา
อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเผื่ออนาคตจะเกี่ยวข้าวด้วย
อ่า
ก็ทำแบบปากถอดได้
อ๋อ
ไว้รอเลยเผื่อวันวันหลังมีเกี่ยวข้าวโพดก็สามารถซื้อปากข้าวโพดไปใส่ได้เลย
อ่าพี่
ครับ
อยากทราบราคาปากเกี่ยวข้าวโพด
อ่าราคาปากตอนนี้ราคาถ้าตอนนี้มันจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันสวิงตอนนี้ได้คร่าวๆประมาณ
อ่าประมาณการ
สามแสนแปดถึงสี่แสน
อ๋อ
ครับโดยประมาณ
ครับอันนี้เป็นปากของทางอู่
อ่าเป็นปากของอู่เลยส่วนหัวเนี่ยจะเป็นหัวจอห์นเดียครับ
เลยใช่ไหม จอห์นเดียเนาะ
ครับเป็นของจอห์นเดียเป็นเก่านอก
อ๋อ อ่า ครับ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะมารื้อเปลี่ยนซีล
ครับ อ๋อ
เช็คระบบให้หมด
ครับ
ครับ
อืมก็ option อะไรก็เหมือนกับคันแรกเนาะ
ใช่ครับ option เหมือนเพียงแต่ว่าต่างกันแค่ปาก
เราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับ อืมปากข้าวโพดนะผมก็งบประมาณก็ประมาณสามแสนกว่า
ครับตรงนี้เป็นปากข้าวโพด เกี่ยวได้ทั้งสองระบบ
อ่ะ
เกี่ยวได้ทั้งข้าวและข้าวโพด
นอกจากรถเกี่ยวแล้วนี่เห็นว่ามีรถ
รถตีดินหรือรถปั่นดิน
ตีดินด้วย อ่ะไป
ครับเดี๋ยวพาไปชม
พาไปชมครับผม
ครับ
พวกอะไรบูธไทยเจริญฮะ
ครับ อ่าด้านหน้าเนี้ยจะเป็นรถปั่นดิน
นี่ครับทุกคน
นะครับ
นี่ครับ
อ่าเราทำอยู่สเปคเดียว
สเปคเดียวคันเดียว
ใช่ครับ อ่าสเปคเดียวแบบเดียว
อ๋อ
เพียงแต่ว่า option ที่ลูกค้าจะใส่ อย่างลูกค้าบอกว่าไม่อยากใส่หัวแอร์ก็ได้ก็ลดหย่อนกันไป
ลดหย่อนกันได้
ใช่ไม่เอาผานดาน
อ่า
ก็ลดหย่อนราคาเริ่มต้นบอกได้ครับล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
ครับ บอก อ๋อล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
ราคาเริ่มต้น
ครับตัวนี้สเปคกี่เมตรพี่
อ่าถ้าถ้าวัด จากนี่ไปนู่นก็อยู่ประมาณสามเมตรสิบ ประมาณ
สามเมตรสามเมตรสิบ
ครับ
อ๋อตัว
ถ้าวัดด้านในตัวปั่นก็อยู่ที่สองเมตรแปดสิบ
ครับอ
ครับผมื
ม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฟืองท้ายของอะไรพี่เนี่ย
อ่าเฟืองท้ายเป็นของอ่าฮิโน่อ่าหกล้อใหญ่ครับ
อ๋อนี่ครับทุกคน
ครับ กระโปรง
นะ โอ้โห
ครับยี่สิบเขียงครับ
ยี่สิบเขียงครับผม
ครับผมอ่าเน้นงานคุณภาพ
อ๋อพี่น้อง
ครับ
ใบโรตารี่นะครับผมนะ โอ้โห
เน้นความละเอียดครับ
<laughs>
ครับ
อ่าโครงสร้างก็ เน้นมาตรฐาน
ครับเน้นความแข็งแรงเป็นหลัก
อ๋อแต่ตัวนี้มีผานมาให้มีอะไรมาให้บ้างพี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้คือผ่านเอาไว้เก็บข้างคัน
อ๋อมีผานผานเก็บข้างด้วย
อ่าเพื่อความเรียบร้อย
อ๋อเอ๊ะบางคันไม่เห็นมีนะ
อ่าเราเพิ่งเริ่มทำเพราะลูกค้าเริ่มบอกอ่าเดี๋ยวนี้ปั่นน้ำต้องโชว์ผลงาน
อ๋อ อ๋อ
บางทีเก็บข้างคันไม่เอี่ยมแต่ก่อนเราจะใช้เหมือนเป็นคางหมู
อ่า
เหมือนคางหมูด้านนี้อ่าตอนนี้เราก็พัฒนามา
แต่ อ๋อเป็น option เสริมครับผมนะ
กับเป็น option เสริมเข้ามาส่วนตัวนู้นเขาเรียกตัวลากล่อง
อ๋อ อ๋อมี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 อะไรบ้างนี่มีตัว เก็บ
ตัวผานเก็บข้างคัน
อ่า
ส่วนตัวนี้เป็นตัวลากล่อง
มีตัวลากร่องด้วย
อ่าใช่บางพื้นที่
ปกติเห็นก็ใช้แต่รถ
ครับ
รถไถลาก
ใช่บางบางพื้นที่ในภาคอีสานนะครับก็คือ เขาปั่นเขาปั่นนาสองรอบ
อ่า
แล้วเขาหว่านเลย
ครับ
ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องอ่าลากล่องไปในตัว
อ๋อมีมาให้ด้วยครับผม
ไม่ต้องทำงานซ้ำซากครับ
แล้วก็ตัวเรียกอะไรคืออะไรนะ
จะตัวนี้ตัวปรับ
สโลปฮะ
ปีกปีกปีกตัวปรับพื้นพื้นให้มันทะราบเท่ากัน
ปีก อ๋อ
กลางขึ้นกลางลงได้ครับ
ระบบนี้ใช้ไฮดรอลิกไหมพี่
ครับ อ่าใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดครับ
ก็ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อตัวผานผานก็ใช้ไฮดรอลิก
กลางขึ้นกลางลง จะตัวนั้นก็เป็นระบบไฮดรอลิก
โอ้โหโอ้ย option เยอะแฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูโฉมเขาหน่อย
ครับ
หล่อขนาดไหนนะครับผมสำหรับรถ
ครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอร์ครับก็จะมีจอกล้องสามตัว
มีกล้องมาให้สามตัว
อ่ามีเครื่องเสียงครบครบเซตชุดใหญ่
อ๋อนี่ครับทุกคน
ครับอ่า
โอ้จอกี่นิ้วนี่
อ่าตัวนี้อ่าอยู่ที่ประมาณสี่ห้าหกนิ้วครับ
หกนิ้วใช่ไหมอ๋อ
ครับผม
นี่ครับเป็นหัวแอร์อย่างดีครับผมนะ
ครับ
มีเครื่องเสียง
ครับแต่เครื่องเสียงอ่าบนหลังคานี่จะไม่มี
มี
อันนี้เราใส่มาโชว์
อ๋ออันนี้ใส่มาโชว์ไว้ออกงานนะฮะ
ใช่ใช่ใส่มาโชว์
อ้าว
ตัวเครื่องตัวเครื่องก็จะเป็น
เอา
พี สิบเอ็ด
ใช้เครื่องยนต์ Hino พี สิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด ครับ พี สิบเอ็ด ซี
อ๋อ
ครับตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าวางเทอร์โบคู่มาเหมือนกัน
สามร้อยเก้าสิบแรงม้า
ปกติมันจะสามร้อยหกสิบ
อืม
ไปวางโบคู่มันจะเป็นสามร้อยเก้าสิบ
วางโบคู่วางโบคู่ฮะ วางโบคู่ครับทุกคน
อันนี้เป็นรถลูกค้า
อ้าวมีเจ้าของแล้วเหรอ
มีเจ้าของเลยครับตอนนี้เสร็จงานก็ต้องไปส่งเลยยืมยืมลูกค้ามาโชว์
มา ลูกค้าอยู่ที่ไหนพี่
อ่าอันนี้ลูกค้าอยู่ที่พิจิตร
โอ้
ครับลูกค้าที่พิจิตร
ว้า
ครับตัวนี้ก็ option เต็มมีผานดัน
มีผ่านด้วยครับผมนะตัวนี้
ครับ สามารถ
แบบคือ อันเด็กประสงค์นะพี่ดูไปแล้วนะ
คือคือคือทำคือออกคันเดียวทำงานได้หมด
สามารถเป็นรถเคลียร์ลิงพื้นที่หน้าดินได้ด้วยนะ
ใช่ครับปรับนาก็ได้
โอ้นี่ นี่คือทรงของรถ รถตีดินรถดันดิน
ครับ
โอ้
มันเหมือนรถแทรกเตอร์เมืองไทยนะครับ
อ่า
ครับ
โอ้โห
ตัวนี้
ถ้าถ้าถ้ารถต่างประเทศก็เรียกอะไรบูบูลโดเซอร์
ครับ
แต่ว่าของไทยเราเนี่ยใช้ตัวนี้ดันได้สบาย
ใช่ครับ
โอ้โหก็บอกยกสองตัวครับผมตัวนี้กว้างกี่เมตรพี่
อ่าตัวนี้กว้างสองเมตรหกสิบ
ฝาหน้า สองเมตรหกสิบ
ครับ
โอ้ แล้วก็ตัวนี้สเปค เครื่องฮีโน่ พี สิบเอ็ด
ครับผม
แล้วก็ช่วงล่างนี่
ช่วงล่างอ่าเราเลิกสิบสองลูก
กี่ข้อ สิบสองลูก
ใช่ครับตัวนี้จะยาวเพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในน้ำอยู่ในลม
ยาว มันห้าสิบข้อป่ะเนี่ย
อ่าตัวนี้ห้าสิบข้อครับ
ห้าสิบข้อใช่เลยเนี่ย
ครับ
ใบแท็กก็เป็นใบแบบ
อ่าเขาเรียกใบสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
เพราะว่าพวกนี้มันจะจิกดินดีลอยตัวดีมันจะไม่เหมือนใบใบรถเกี่ยว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ครับ
เน้นเน้นแบบเนาะ
ใช่ครับ
แรงเยอะๆนะผม ห้าสิบข้อเนี่ยมันใหญ่นะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้รถเลิกของแมงป่องพี่
ใช้ของแมงป่องครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้
ก็ในงานก็มีลูกค้าจากชัยภูมิมาจองไปคันหนึ่ง
นี่ก้อนสองร้อยนะ
ก้อนสองร้อยครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกครับ
อ๋อเลือกได้เนาะสองร้อย
แต่ตอนนี้เขาตอนนี้จะนิยมสองร้อยกัน
อ๋อ
ครับ
ส่วนปั๊มล่ะพี่
อ่าปั๊มเหมือนกันครับเป็นไดกินเบอร์ยี่สิบสามครับ
ไดกินยี่สิบสามปั๊มใหญ่ด้วย
ครับปั๊มใหญ่ครับ
อืม คันนี้ใช้ปั๊มกี่ตัวพี่
สองตัว
สองตัว
แค่นั้น
อ๋ออะไรปั๊มพวกปั๊มไอ้
อ่าจะมีปั๊มตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอาอ่าปั๊มเล็กเอาไว้ยก
ปั๊มเล็ก
อ่าพวก control
อ๋อ คือมันก็คุมพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคุมพวกนี้
อ๋อ สวยจัดครับทุกคน ช่วงล่างอะไรนี่คัดซีอะไรนี่อย่างดีนะ
ครับ
เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะพี่
อ่าเป็นเหล็กกล่องหนาพิเศษครับ
หลอกเหล็กหลอกนาพิเศษ
ครับ
ตัวนี้ก็มีเล่มทะเบียนนะ
อ่ามีเล่มทะเบียนเหมือนกันหมด
มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับผมนะ
ครับ
<laughs> ออกธกสได้สบายเลยครับผมนะ
อ่า
นี่ครับ โอ้ งามหลายงามหลายพี่น้อง นี่ครับ ไทยเจริญการช่างครับผมนะโอ้โห โอ้
ตัว พี สิบเอ็ด ตอนนี้มันก็จะมีอ่าแยกเป็นกลุ่ม
ครับ
อ่ากลุ่มของปั๊มสายแท้กับ common rail
อ๋อ
อ่าอย่างเราอย่างพี่ไปถ่ายมาพี่จะเจอ
อืม
common rail
ใช่เจอเจอเจอครับ
ครับปั๊มสายราคาเครื่องค่อนข้างสูง
อ๋อปั๊มสายนี่เนาะ
ใช่ก็คือปั๊มสายแท้
ถือว่าดูแลง่ายครับ
ครับ
อ่า อ่าถัง บรรจุน้ำมันพี่
ครับผม
แยก เป็น
อ่าตัวนี้บรรจุน้ำมันโซล่า
ซ้ายขวา อ๋อ
ครับฝั่งนู้นจะเป็นอ่าเป็นไฮดรอลิก
ครับ
ครับ
อ๋อ เออถือว่าโอเคเลยครับผมนะ
ครับ
นี่อันนี้
อืม
ภายในครับผมนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่
อืม
โอ้ เถ้าแก่น้อย
แก่น้อย
นั่น นี่ระบบจอพี่ควบคุม
ครับอ่าดูด้านบนดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ
โอ้
อืม
ดูได้หมดเลยนะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็เครื่องเสียงก็ระบบไฟเขามีอะไรระบบวัด
อ่ามีวัดบูสต์วัดลม ครับวัดอ่ารอบเครื่อง
อ๋อ
ครับผม
ตัวนี้มีระบบยิงลมไหมพี่
อ่าตัวนี้จะไม่มีครับ
ไม่มีนะ ไม่มีเนาะเพราะมันเป็นระบบอ่า
ครับ ใช่เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมด
ไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็บอกอะไรก็อย่างดีครับผมนะภายใน
ครับ ครับ
บนด้านบนเพดานก็บุอย่างดีนะ
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกว่า ไทยเจริญการช่างดีเขาจัดเต็มนะครับผมครับรถปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นะ พวกคอมเพรสเซอร์อะไรก็อยู่ด้านหลังเนาะ
ครับผม
อ่าแผงระบายความร้อนอะไรก็จัดวางได้ดีนะครับ อืม นะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับผมนะได้เห็น รถที่สมรรถนะดีนะครับผมยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี กันไปด้วยเนาะไทยเจริญการช่างปากเข่ง
ครับผมป่าเข่งครับ
<laughs> อ่า
อ่า
นะก็ตัวนี้ย้ำอีกครั้งราคา
อ่าตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
อ๋อล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเนาะ
ครับอยู่ที่ออปชั่นเพิ่มเติม
ครับ
หรือลดหย่อน
ก็ ลดหย่อนนะครับผมนะครับอ่าโอเคยังไงผม
กับ จองเงินสด ก็มีส่วนลดพิเศษให้
อ่า มีส่วนลดพิเศษให้นะ
ครับ
ติดต่อผ่านเซนนี้มีส่วนลดพิเศษอีก
ครับ
<laughs> เอา ขอบคุณพี่
อ่าเก่งครับ
พี่เก่งครับผมนะขอบคุณพี่เก่งเป็นอย่างสูงก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยกับพี่เก่งได้ครับผม
อ่า ครับ อ่าแวะมาคุยครับมาเอาข้อมูลก่อนไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาพูดคุยแล้ว
มาปรึก มาปรึกษากับพี่เก่งเอาครับผมนะพี่เก่งใจดีครับผมนะยังโสด
ครับ <laughs> ไม่โสดครับมีครอบครัวแล้ว
<laughs> อ่าโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บเออ